ก่อนที่จะไปชมคลิปฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราก่อนใครนะครับ
โอเคครับผมโดดเลยแล้วกันนะ โอเค ก็มีอาการ กระตุกนิดนึงนะฮะมีแบบ รู้สึกว่าภาพไม่ smooth นะฮะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะภาพมีอาการ lag ๆหน่อยนะฮะ โอเคครับถ้าภาพต่ำสุดแบบนี้ฮะก็คงไม่ต้องพูดถึงภาพระดับกลางแล้วนะว่าจะเล่นลื่นหรือเปล่าสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนชาว Tech Hangout ทุกท่านนะครับกลับมาอยู่กับผมแอดมินแม็กเหมือนเช่นเคยเลยครับในคลิปนี้ครับเราอยู่กับรุ่น Xiaomi Redmi หก เอ นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมดีกว่าครับว่าถ้าผมนำ smartphone รุ่นนี้ไปทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะเป็นยังไงก่อนชมเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วเราไปชมกันเลย Let's go ก่อนอื่นเลยนะครับเหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะมาทำการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Xiaomi Redmi หก เอ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทราบสเปคแล้วก็ราคาจำหน่ายกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับ Xiaomi Redmi หก เอ รุ่นนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับชิปเซ็ตนะฮะ MediaTek Helio เอ ยี่สิบสอง นะครับในรุ่นนี้จะมาด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นย่อยด้วยกันนะครับก็คือรุ่น แรม สอง รอม สิบหก แล้วก็รุ่น แรม สอง รอม สามสิบสอง กิกนะครับราคาก็อยู่ราวๆประมาณ สามพัน กว่าบาทตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณ สองพัน แล้วนะแต่ว่าถ้าราคา Official เนี่ยที่ผมเช็คล่าสุดเนี่ยจะอยู่ราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับผมสำหรับในรุ่น แรม สอง รอม สามสิบสอง กิกนะฮะในส่วนของคะแนน AnTuTu นะครับผมบนรุ่นนี้นะฮะอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสามร้อยเจ็ด คะแนน คะแนน จี พี ยู อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คะแนนนะครับเซนเซอร์นะครับผมที่ใส่มาในรุ่นนี้เนี่ยก็ใส่มาประมาณนี้นะครับหลักๆแล้วก็ไม่มี gyroscope นะครับส่วนการรองรับการ touch screen พร้อมกันนะครับรุ่นนี้รองรับการ touch สูงสุด สิบ จุดด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับว่าถ้าผมนำ smartphone รุ่นนี้ไปทดสอบเล่นเกมผลที่ได้จะเป็นยังไงสำหรับเกมแรกนะครับที่ผมเลือกมาทดสอบบนเครื่อง Xiaomi Redmi หก เอ รุ่นนี้นะครับก็คือเกม Garena Free Fire นั่นเองนะฮะการตั้งค่าผมก่อนเข้าเกมผมปรับภาพเป็นระดับต่ำสุดนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยประมวลผลเป็นแบบแค่ quad core เท่านั้นนะฮะก็เลยแบบว่าเลือกปรับต่ำสุดก็พอแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมดีกว่านะครับผมว่าถ้าเรานำมาเล่นเกม Garena Free Fire เนี่ยผลที่ได้จะเป็นยังไงนะฮะสำหรับ Xiaomi Redmi หก เอ รุ่นนี้นะครับผมโอเคฮะตอนนี้ก็ถือว่า frame rate ดีเลยทีเดียวนะฮะโอเคตอนนี้ถือว่า smooth มากๆนะฮะ จุดเด่นหลักๆเนี่ยนะครับในส่วนของสเปคที่จัดมาเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของการรองรับการ touch screen นะฮะท่านผู้ชมเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยรองรับการ touch screen สูงสุดอยู่ที่ สิบ จุดนะครับถ้าเป็น smartphone รุ่นอื่นๆใน rate ราคาเท่ากันเนี่ยส่วนใหญ่จะแค่ ห้า จุดเท่านั้นนะครับก็ข้อดีคือเวลาที่เรา touch screen พร้อมกันหลายๆนิ้วเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะทำให้แบบว่า เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าแบบทำให้แบบว่าปัดไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ถ้าคนที่เล่นเกมที่แนวแบบว่าต้องใช้หลายๆนิ้วในการ touch screen เนี่ยจะเข้าใจนะ โอเคครับตอนนี้ก็ถือว่า frame rate ดีเลยทีเดียวนะฮะ รุ่นนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ชอบหน้าจอใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด ห้าจุดสี่ห้า นิ้วหรือประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วเท่านั้นนะครับ แต่เรื่องของสีสันของหน้าจอแล้วก็โทนสีเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็รุ่นนี้ก็ไม่มีรอยบากนะครับ มากวนใจ ปึ๊บครับผม โอเคฮะ ตอนนี้ก็ได้พวกกระสุนอะไรเรียบร้อยนะครับ โอ้ยเจอคนเจอคน ผม เอาเหรออะไรแบบเนี้ยวิ่งสลับกันไปสลับกันมาไปไหนละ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 โอเคครับ ตอนนี้การทัชสกรีนถือว่าลื่นไหลนะฮะท่านผู้ชมติดนิ้วพอสมควรเลยนะฮะ ถือว่ารับได้นะในราคาประมาณนี้นะครับ แต่อาจจะมีแบบว่าหนืดๆมือหน่อยนะ เป็นแบบช่วงจังหวะนะครับ นี่ครับ นี่ขนาดผมปรับภาพมาเป็นระดับต่ำสุดนะฮะท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ เนี่ยมีแบบหนืดๆมือบ้างนะฮะ แต่ถ้าเล่นจริงๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เฮ้ย คนครับผมอยู่บนรถ อืม ผมมองผ่านกล้องอีกทีนะ ผมยิงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะท่านผู้ชม จังหวะนี้ต้องบวกแล้วฮะ โอ้ มันยิงผมแล้ว ยิงจากไหนไม่รู้ ยิงจากไหนไม่รู้ฮะท่านผู้ชม โอเคครับผม เขายิงผมแล้วนะฮะ อืม โอเคครับ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะ การทัชสกรีนนะครับ การตอบสนองดีนะฮะ อาจจะมีแบบหนืดๆมือบ้างนะครับ เวลาที่เราสไลด์แบบปัดแบบเร็วๆนะฮะ โอเคครับผม ตรงนี้มีเสียงคนยิงกันนะ แต่ผมไม่เห็นตำแหน่ง ผมจะวิ่งไปตรงที่เขายิงเรา โอเคท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห ผมมองผ่านกล้องนะ ผมก็เลยมองแบบเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับ เจอแล้วเจอแล้วคน นี่แหละ นี่แหละ ฮัลโหล นี่ฮะ จังหวะนี้เอาเรื่องครับผม น่าจะเป็นบอทนะ วิ่งแบบนี้นะฮะ จังหวะนี้เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ ถือว่าเล่นได้นะฮะท่านผู้ชม แต่อาจจะแบบว่าปัดแบบเร็วๆแบบนี้นะ ก็อาจจะแบบหนืดมือหน่อยนะครับ แต่ถ้าคนที่งบน้อยๆ อยากจะได้ smartphone รุ่น Xiaomi Redmi 6a แล้วก็เล่นเกม Garena Free Fire ก็ถือว่าเล่นได้นะครับ แต่อาจจะปรับภาพสูงสุดไม่ได้มากเท่าไหร่นะ ปรับได้แค่ต่ำสุดเท่านั้นนะครับ ตามสเปคนะ แต่เรื่องของการทัชสกรีนการตอบสนองถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมลื่นไหลติดมือ ไปครับผม แตกหนึ่งสวยพลิกสวยนะฮะ โอเคนะครับผมก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับ ก็ถือว่าเล่นได้นะครับสำหรับเกม Garena Free Fire นะครับ แนะนำให้ปรับภาพระดับต่ำสุดนะครับ ก็จะเล่นได้แบบลื่นๆเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพบกับเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ ต่อมาเกมที่สองนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม pubg Mobile นะครับ ผมการตั้งค่าผมบนเครื่อง Xiaomi Redmi 6a นะครับ ตอนที่ทดสอบเนี่ยปรับภาพระดับต่ำสุดนะครับ แล้วก็ frame rate อยู่ที่ระดับ เนี่ยครับระดับกลางนะฮะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารับชมกันดีกว่านะครับว่ารุ่นนี้ท่านนำมาเล่นเกม Pubg Mobile เนี่ยผลจะออกมาถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะครับโอเคครับผมโดดเลยแล้วกันนะ โอเค ก็ มีอาการ กระตุกนิดนึงนะฮะมีแบบ รู้สึกว่าภาพไม่ smooth นะฮะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะ ภาพมีอาการแหลกๆหน่อยนะฮะ โอเคครับถ้าภาพต่ำสุดแบบนี้ฮะก็คงไม่ต้องพูดถึงภาพระดับกลางแล้วนะว่าจะเล่นลื่นหรือเปล่า นะครับ ครับมีอาการกระตุกนะท่านผู้ชม นะครับผม โอเคฮะ มานะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะ ว่ามันจะไหวหรือเปล่านะรุ่นนี้นะครับโอเคครับปั๊บโอเคกระตุกนะฮะอ่ะครับผม มีการกระตุกเหมือนกันนะ โอเคนะครับพอมาเจอพวกต้นไม้อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ถือว่าแหลกเลยนะท่านผู้ชม มีอาการแบบ กระตุกอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ นี่ครับ การทัชสกรีนก็ไม่ได้แบบตามนิ้วเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับผมแตกต่างกับเกม Garena Free Fire ก่อนหน้านี้เลยนะครับแน่นอนครับว่า Pubg Mobile เนี่ยมันกินทรัพยากรเครื่อง อยู่แล้วนะ เพราะ Garena Free Fire ไม่ค่อยกินสเปคเครื่องเท่าไหร่นะฮะโอเคครับผมน่าจะเจอคนนะ ใจเย็นครับ คนหรือบอทบอทบอทครับบอท ยังไงเรา โอเคครับผม น็อกไหมน็อกไหมน็อกแล้วน็อกแล้ว นี่นะจะมาแหยมกับพี่เหรอไอ้หนู จะมาแหยมกับไอ้พี่เหรอไอ้หนูนะฮะ โอเคครับผม มีอาการกระตุกเลยนะท่านผู้ชมอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ โอเคครับ ขึ้นมายิงข้างบนบ้านเลยเหรอเนี่ย จะโหดไปไหนเนี่ย นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละ กระสุนหมดละ อืมตายซะ จบเจ้าไม่เล้าหรือ โอเคครับเราก็จะ หา ของนะฮะ โอเคครับผม อยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้มีอาการกระตุกเท่าไหร่นะแต่พอเราออกมานอกบ้านเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดก็คือเรื่องของอาการกระตุกนะฮะท่านผู้ชมรู้สึกว่ากระตุกเลยนะฮะนี่ฮะนี่ครับ ปึ๊บเห็นไหม frame rate นะครับ frame rate ตกมากนะฮะ โอเคนะครับ ปึ๊บนะฮะก็ ใครที่แบบว่าดู Xiaomi Redmi หก เอ ไว้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะเล่นเกม Pubg Mobile รุ่นนี้ก็อาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะก็คงต้องดูรุ่นอื่นๆนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Xiaomi Redmi หกเอ นะครับผมสำหรับเกม Pubg Mobile นะก็อาจจะยังไม่ไหวเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้มาเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปทดสอบเกมถัดไปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมสุดท้ายนะครับที่ผมนำมาทดสอบบนเครื่อง Xiaomi Redmi หกเอ รุ่นนี้นะครับก็คือเกม rov นั่นเองนะฮะท่านผู้ชมโอเคครับผมสำหรับการตั้งค่าผมตอนนี้นะฮะทุกอย่างผมปรับภาพ นะครับผมอยู่ระดับนี้หมดเลยนะนี่ครับทุกอย่างสูงสุดหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู frame rate กันดีกว่านะครับว่าเกม rov นะครับผมบนเครื่อง Xiaomi Redmi หกเอ เนี่ยเล่นได้กี่ เอฟ พี เอส นะฮะโอเคครับวิ่งมางี้ก็ตายสิจ๊ะ โอเคนะครับ โอเค ตอนนี้ frame rate อยู่ราวๆประมาณ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครับยี่สิบสี่นะฮะตกมายี่สิบสี่นะฮะท่านผู้ชม โอเคนะครับผมเมื่อกี้ตอนที่ผมเอาออกมาดูเนี่ย frame rate อยู่ประมาณยี่สิบสี่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่านะครับ frame rate จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เพื่อนๆดู frame rate กันเอาเองนะฮะแต่ผมขออนุญาตบวกก่อนนะ ขออนุญาตบวกก่อนนะครับ โอ้ยแมลงอะไรเนี่ย แมลงอะไรแมลงอะไรไปไปไป อืมเอาพี่จะเอาพี่แล้วพี่มีอาการกระตุกเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชม frame rate ตกเหมือนกันนะ เห็นไหมครับเห็นไหม ช่วงที่แบบออ skill นะฮะ ผมไม่อยากใส่ speed เท้าเข้าไปนะใส่ speed เท้าเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเรียกชื่อผิดนะครับขอโทษด้วยนะฮะ speed เท้า <laughs> คิดได้ไงวะเนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ โอเค ยังไงใครที่รับชมนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ของผมก่อนใครนะ รับรองว่าถ้ากดติดตามช่องจะมีการทดสอบ smartphone รุ่นใหม่ๆแบบนี้ตลอดเวลาอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่แบบว่าอยากให้ผมทดสอบเกมบน smartphone รุ่นไหนก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวผม จะเข้ามาอ่านนะครับ ตาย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  โอ้ยตายแล้วนะฮะ คือแบบว่ามันกระตุกมากนะฮะท่านผู้ชม มันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบลื่นมากนะถ้าเพื่อนๆมองนะครับผมก็จะรู้ว่ามันกระตุกขนาดไหนนะฮะ frame rate ก็ราวๆประมาณยี่สิบเอ็ดนะฮะ ยี่สิบเอ็ดนะครับถ้าผมมองไม่ผิดนะแล้วก็สูงสุดประมาณสามสิบนะแต่ถ้าช่วงออ skill หรือว่าปล่อย skill ใส่กันจริงๆเนี่ยก็มีอาการกระตุกนะฮะท่านผู้ชม โอเคนะฮะ นะฮะ ก็เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับกับการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Xiaomi Redmi หกเอ นะฮะผมกับ ทดสอบ สาม เกมหลักๆนะฮะ Garena Free Fire Pubg Mobile แล้วก็เกมสุดท้ายอย่างเกม rov นะฮะเป็นไงบ้างครับผมผลที่ได้นะครับผมถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่านะครับกับ smartphone ในราคา สามพัน กว่าบาทรุ่นนี้จากแบรนด์ Xiaomi นะครับสำหรับเรื่องของความร้อนนะครับที่ผมทดสอบประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเรื่องของความร้อนก็ไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเน้นเล่นเกมจริงๆนะครับในรุ่นนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าซื้อมานะครับผมดูหนังฟังเพลงนะครับใช้งานทั่วไปนะครับเล่นไลน์เล่นเฟซนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยรับรองว่าตอบโจทย์เพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่เป็นคอเกมอย่างที่ผมทดสอบไปให้ชมนะครับอาจจะยังไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับสุดท้ายนี้นะผมก่อนที่เราจะจากกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับการอัปเดตคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันกับการทดสอบเล่นเกมบนเครื่อง Xiaomi Redmi หกเอ รุ่นนี้นะครับผมบ๊ายบายครับ